ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม การงาน คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการงาน ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้รับความยอมรับจากผู้ร่วมงาน ได้รับความสำเร็จ แต่คุณจะมีการผิดหวังจากคนรอบข้างใกล้ตัวเกี่ยวกับคำพูด หรือการกระทำบางอย่างของเขา ซึ่งคุณเห็นแล้วไม่ชอบเอามากๆ คุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจ การเงินจะมีรายรับที่ดีเข้า และคุณจะสามารถจัดการกับรายจ่ายได้อย่างลงตัวเป็นที่สุด ความรัก คนโสดจะได้พบรักแท้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน และคุณจะได้รับข่าวสารจากคนที่คุณรอคอยในเร็วๆนี้ด้วย คนมีคู่ ความรักของคุณในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคนรู้ใจแล้ว มีความมั่นคงดี มีความรักความจริงใจให้กันเป็นอย่างมาก สุขภาพ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ดี มีการเดินทางเกี่ยวกับการทำบุญ หรือไปไหว้พระ มีโชคลาภ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับภูมิแพ้ไว้ด้วย จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานมงคลของหมู่ญาติ ซึ่งทำให้ทุกคนคึกคัก สนุกสนาน มีความยินดีปรีดามาก ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน การงาน มีความสำเร็จที่รอคอย มีความราบรื่นดีมาก มีความคิดจะริเริ่มในการทำธุรกิจการค้า ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้ รออีกสักระยะหนึ่ง จะมีเกณฑ์ดีมากกว่า จะได้รับความก้าวหน้าจากงานที่ทำอยู่เป็นประจำ มีเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ที่จะมาร่วมกันทำงานให้ลุล่วง และได้รับคำชมเชยจากเจ้านายหรือได้รับรางวัลพิเศษ การเงินถือว่ามีรายรับเข้ามาไม่ขาดสาย แต่คุณจะได้รับของมีค่าบางอย่างที่อยากได้มานานในเดือนนี้ด้วย ความรัก คนโสดจะพบมิตรต่างเพศและมีความสมหวังในอนาคต เป็นคนดี น่าจะเป็นคนทางไกลหรือทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษา อาจจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนหรือผู้ใหญ่ก็ได้ คนมีคู่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับคนรัก แต่ระวังของหายไว้ด้วย ครอบครัวและสุขภาพ ในครอบครัวมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในหมู่ญาติหรือพี่น้อง มีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้าน สุขภาพของบุตรหลานหรือบริวารขอให้ระวังให้มาก อาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ สุขภาพของผู้ใหญ่เกี่ยวกับระบบการขับถ่ายไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่หนักหนา ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีเมถุน สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม การงาน มีเกณฑ์ดีมาก จะมีการวางรูปแบบ การวางแผนงานที่ดี และมีพื้นฐานความสำเร็จที่แน่นหนาถาวร ที่เกิดจากความรอบคอบของตัวคุณเอง จะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือคุณให้ได้รับความสำเร็จ ให้มีสถานภาพทางการงานการเงินดีขึ้น หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ ต่างภาษา การเดินทางไปต่างประเทศ หรือมีการลงทุนการค้าร่วมกันก็เป็นไปได้ การเงิน การเงินจะไหลมาเทมา ฐานะทางการเงินมั่นคง มีทุกสิ่งที่ปรารถนาในเดือนนี้ ความรัก คนโสด ระวังปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับมิตรใหม่ คุณมีเกณฑ์ผิดหวังและเสียใจ อกหักชัดมากในเดือนนี้ คนมีคู่ ส่วนใหญ่จะมีเกณฑ์ต้องแยกจากคนรักเป็นการชั่วคราว เพราะตำแหน่งหน้าที่การงานบังคับให้ต้องห่างกัน แต่ความรักก็ยังคงเป็นความรักที่แน่นแฟ้นอยู่ดี ครอบครัวและสุขภาพ ให้ระวังการเจ็บป่วยของทุกคนไว้ให้มาก อย่าเดินทางออกจากบ้านในตอนค่ำมืด ควรระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับยวดยานพาหนะไว้ด้วย แต่ถึงอย่างไรก็จะต้องมีการเดินทางไกลในครอบครัวเกิดขึ้น สำหรับความเป็นอยู่จะมีความอุดมสมบูรณ์ดี ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีกรกฎ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม การงาน ในเดือนนี้เด่นมากในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพการงานที่ทำอยู่ประจำ หากคุณรองานคุณจะมีข่าวดี จะลงทุนทำอะไรก็ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี ได้รับแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานหรือบริวาร คุณมีข่าวดีเกี่ยวกับการศึกษาหลักสูตรระยะสั้น อาจจะได้รับทุนจากทางองค์กร หรือบริษัท ซึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่ดีมาก การเงินมีรายรับดีจริงๆ มีรายได้มากกว่า2ทางจะเป็นค่าคอมมิชชั่น หรือรายได้พิเศษจากทางอื่น เป็นเดือนที่รายรับดีมาก ความรัก คนโสด จะได้พบมิตรต่างเพศที่มีเจ้าของแล้ว เห็นทีควรจะบอกผ่านดีกว่า จะได้ไม่เสียใจทีหลังค่ะ คนมีคู่ เดือนนี้คนที่มีคู่ มีคนรู้ใจแล้วจะมีความทุกข์ร้อนบางอย่างเกิดขึ้น ไม่สุขสมหวังเหมือนแต่ก่อน อาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดกัน ขอให้รอบคอบไว้ อย่าบุ่มบามใจร้อน เรื่องทุกอย่างจะคลี่คลายได้โดยใช้สติ ครอบครัวและสุขภาพ เป็นช่วงเดือนที่มีโชคมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเงินทองหรือข่าวมงคล ซึ่งคุณจะมีความสุขมากๆ แต่ขอให้ระวังเรื่องของสุขภาพของคุณและคนในครอบครัว อาจจะเกิดจากความประมาทไม่ทันระวังตัว ลื่นล้ม หกล้ม หรือถูกของมีคมบาด ระวังตัวไว้ด้วยค่ะ ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีสิงห์ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน การงาน มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับงาน ประสบความสำเร็จ มีการติดต่องานแบบวิ่งเต้น เป็นนายหน้าทางการค้า อะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้จะได้รับผลดีมาก จะมีคนเข้ามาแนะนำลู่ทาง ในการดำเนินธุรกิจให้กับคุณ ซึ่งขอให้คุณเก็บคำแนะนำนั้นมาพิจารณาดู คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ทำอยู่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น และอาจจะได้งานพิเศษเข้ามาในช่วงนี้ด้วย การเงิน มีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ แต่ก็เข้ามือซ้าย จ่ายมือขวา เก็บไม่ค่อยอยู่ ถึงแม้จะมีรายได้จากหลายทาง แต่ก็มีรายจ่ายมากมายรออยู่เป็นหางว่าว ความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบรักกับคนที่มีอดีตรักร้าวมาก่อน แต่อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณได้ เพราะจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดี มีฐานะดี นิสัยดีคนหนึ่ง คนมีคู่ มีความลงตัวมาก มีการสะสางปัญหาต่างๆได้ มีความสุขสมบูรณ์ มีการเดินทางระยะใกล้และไกล รอคุณทั้งคู่อยู่ ครอบครัวและสุขภาพ สำหรับครอบครัวในเดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ อาจจะไปทะเล หรือไม่เช่นนั้นก็จะเดินทางออกนอกประเทศไปประเทศเพื่อนบ้าน ให้ระวังสุขภาพไว้ด้วย ช่วงนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยออดๆแอดๆ ระวังแพ้อากาศ ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีกันย์ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม การงาน คุณมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับด้านการงานเข้ามา ขอให้คุณใจเย็นๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นจะยังไม่เกิดในตอนนี้ ต้องล่วงเข้ากลางเดือนไปแล้ว จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น และจะมีการเดินทางในการงาน จะได้รับความสำเร็จในการติดต่อการงานหรือการค้า และพบมิตรภาพใหม่ ซึ่งจะพาคุณไปประสบความสำเร็จในอนาคต การเงินจะมีการติดขัดในช่วงต้น แต่กลางเดือนไปแล้วจะเริ่มลงตัวมากขึ้น ความรัก คนโสดจะได้พบมิตรใหม่ที่คุณถูกใจมากๆ จนคุณรู้สึกอิ่มเอิบใจ คนมีคู่ คุณจะได้รับความสุขเป็นอย่างมาก เพราะคนรักของคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น จนคุณพึงพอใจ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณควรจะปรับทั้งสองคน จะได้เกิดการลงตัวและมีความอบอุ่นเป็นที่สุด ครอบครัวและสุขภาพ ให้ระวังการเจ็บป่วยเป็นไข้เล็กๆน้อยๆ สำหรับผู้อาวุโสในครอบครัว ให้ระวังสุขภาพให้มากๆ เกี่ยวกับระบบช่องท้อง ขอให้ทำบุญทำทานตักบาตรกันทุกคนในครอบครัวจะดีมากๆ เพราะจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เกี่ยวกับโชคลาภ ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีตุล สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงาน มีเกณฑ์ดีมากในเรื่องของเอกสารสัญญาการลงนามต่างๆ ถ้าคุณทำงานที่มุ่งหวังการทำสัญญาใดๆ เดือนนี้จะสำเร็จ หากคุณรอข่าวเรื่องงานที่คุณวิ่งเต้นมานาน เดือนนี้เตรียมปากกาด้ามใหม่ไว้ลงชื่อในสัญญาว่าจ้างได้เลย หากคุณมีคดีความที่คาราคาซัง เดือนนี้ก็ปิดคดีได้เลย คุณจะมีผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่า ให้การสนับสนุนขอให้คุณทำงานด้วยความรอบคอบ เพราะมีความก้าวหน้าค่อนข้างเด่นชัดมากในเดือนนี้ การเงินดีมากเป็นพิเศษ มีรายได้ที่มาจากความสามารถได้เงินเดือนขึ้น เงินตกเบิก ความรัก คนโสด ใจเย็นๆ คุณจะได้พบกับรักในเดือนนี้ และพบจากการแนะนำของเพื่อนฝูง หรือจากญาติผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก คนมีคู่ มีเกณฑ์ได้รับโชคทางด้านการเงิน ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันทั้งสองฝ่าย มีเกณฑ์ดีในด้านงานมงคลอย่างมาก หากคุณลังเลอยู่ก็รีบตัดสินใจซะ ครอบครัวและสุขภาพ ในเดือนนี้จะมีอารมณ์หงุดหงิดแปรปรวน ทำให้ทะเลาะกับคนในครอบครัวได้ ขอให้ไปทำบุญหรือนั่งสมาธิ จิตใจจะได้สงบลง เย็นลงบ้าง ทางด้านสุขภาพระวังโรคเครียดจะเล่นงาน พักผ่อนมากๆ จะได้ผ่อนคลายลง ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีพิจิก สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงานต้องมีความอดทนให้มากๆ หนักเอาเบาสู้ไว้ ถึงแม้ว่างานจะหนัก แต่ก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีในอนาคต ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเป็นอย่างดี แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผลักดันสิ่งดีๆให้คุณในช่วงนี้ได้ จึงขอให้คุณอดทนไปก่อน อย่าวู่วามตัดสินใจทำอะไรลงไปเพราะอารมณ์โดยเด็ดขาด การเงินจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเพื่องานสังคม หรือเพื่อการรักษาหน้าบางประการ แต่คุณจะมีโอกาสในด้านของรายได้พิเศษเข้ามาในเดือนนี้ ความรัก คนโสด จะมีโชคด้านความรัก มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้พบคนรู้ใจมากเป็นพิเศษในเดือนนี้ คนมีคู่จะต้องระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก ขอให้คุณใจเย็นๆไว้ อย่าวู่วาม อาจจะมีเกณฑ์ดีขึ้นหากคุณหักห้ามอารมณ์ฉุนเฉียวได้ ครอบครัวและสุขภาพ ในช่วงนี้มีการจับจ่ายใช้เงินซื้อของ มีค่าใช้จ่ายเข้าบ้าน เนื่องจากเกิดความเสียหายบางอย่างกับข้าวของ จะมีเรื่องวุ่นวายมากบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นคนในบ้านหรือคนนอกบ้านนำเรื่องมาให้ ระวังเกี่ยวกับนักย่องเบาไว้ด้วย เพราะมีเกณฑ์เสียของมีค่า ทางด้านสุขภาพ ขอให้ระวังการเจ็บป่วยแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวด้วย ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีธนู สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม การงานจะต้องวิ่งเต้นติดต่องานมากกว่าเดิม ทุกอย่างชะลอตัวล่าช้าไม่เป็นไปตามที่วาดหวังไว้ ไม่เสร็จตามกำหนดและไม่มีการรักษาคำพูดจากคนที่เขารับปากคุณเป็นมั่นเป็นเหมาะ แต่ดวงยังดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อายุมากกว่าและให้ความจริงใจกับคุณ แต่ถึงอย่างไรกลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น การเงินก็ติดขัดไม่คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อน อย่างไรก็ประหยัดไว้ก็ดี ความรัก คนโสด มีเกณฑ์ดี คนโสดจะได้มิตรภาพใหม่ที่คุณรอคอย มีนิสัยดีซึ่งคุณถูกใจมาก คนมีคู่ จะมีเรื่องต้องตัดสินใจบางอย่าง หรือไม่เช่นนั้นจะมีปากเสียงกับคนรักได้ ทางที่ดีหลีกเลี่ยงดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหา ครอบครัวและสุขภาพ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งทางด้านคำพูด ขอให้ระมัดระวังให้มาก อย่าอารมณ์เสียกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ปล่อยวางบ้าง เด็กๆหรือบริวารในบ้านจะนำความยุ่งยากมาให้ ให้ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัว เดือนนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจ ปอด และหลอดลม พักผ่อนให้มากๆ จะช่วยให้ดีขึ้นได้ ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 15 กุมภาพันธ์ การงานจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ที่จะมาช่วยคุณทำงานให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ หรือได้รับหน้าที่รับผิดชอบจากทางเจ้านาย จะมีข่าวดีในเรื่องของทางไกลหรือได้ติดต่อกับคนต่างชาติ ต่างภาษา อาจจะได้เดินทางเพื่อการงานอย่างกระทันหัน ขอให้เตรียมตัวให้พร้อม การเงิน คุณจะเป็นคนที่หาเงินคล่อง แต่จะมีเรื่องจ่ายไม่หยุดหย่อน หากไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป งดทานอาหารนอกบ้านในตอนเย็น หรืองดการช้อปปิ้งลงบ้าง รับรองได้ว่าคุณจะมีเงินเก็บมากกว่าใครๆ ความรัก คนโสด ขอบอกว่าคนที่มาชอบพอ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรักของคุณไปในทางที่ดีขึ้น คนมีคู่จะมีความสุขอบอุ่นดีมาก แต่คุณก็จะเหนื่อยมากกับทุกอย่างในครอบครัว จนน้ำหนักลดลงไปเลย ครอบครัวและสุขภาพ ในครอบครัวอบอุ่นดี มีความราบรื่นในครอบครัว มีโชคจากการเสี่ยง หรือได้รับรางวัลสลากแบบไม่คาดคิด แต่ขอให้ระวังระบบฟืนไฟในบ้านไว้ด้วย ส่วนเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในเดือนนี้ แต่ขอให้ระวังความประมาทของตนเอง อาจจะหกล้มหรือลื่นไถลทำให้เกิดบาดแผลได้ ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีกุม สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม การงาน มีเกณฑ์ดีมาก อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้น และการเดินทางไกลเนื่องด้วยหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้าในการติดต่องานเป็นอย่างมาก มีบริวารมากมาย และได้รับความนิยมชมชอบจากคนในที่ทำงาน เนื่องจากผลงานที่คุณทำไว้ ก็ให้ระมัดระวังคำพูด หรือการหวังดีกับเพื่อนจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาได้ การเงินในเดือนนี้มีลู่ทางที่จะแสวงหาเงินตราประเภทรายได้พิเศษจะมีเข้ามาให้คุณได้ทำ และเป็นเดือนที่การเงินของคุณลงตัวมากที่สุด ความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบรักกับคนที่มีเสน่ห์เอามากๆ มีคนชอบมากกว่า1คน ซึ่งคุณคงจะต้องเจอคู่แข่งที่น่าลำบากใจแล้ว คนมีคู่จะมีความคิดที่ไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ สิ่งที่คุณหวังจากคนรักช่างไม่เป็นดั่งใจนึกเลย อย่าไปหวังอะไรมาก เพราะถึงอย่างไรก็มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี ครอบครัวและสุขภาพ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกใหม่ในครอบครัว หรือเด็กๆในครอบครัวทำเรื่องน่าปิติชื่นชม ให้ทุกคนยินดีมีความสุข ระวังสุขภาพของผู้สูงอายุไว้ด้วย จะเกี่ยวกับการแพ้อากาศ ดวงรายเดือนมกราคม 2566 ราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดระหว่าง 16 มีนาคม ถึง 15 เมษายน การงาน คุณจะต้องทำใจในหลายๆ อย่าง หากคุณมุ่งหวังในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ จะไม่เป็นดังที่หวัง หากคุณจะต้องหางานใหม่เพื่อให้ตรงกับความสามารถหรือตามที่ตนถนัดจะต้องรอไปก่อน ยังไม่ได้รับคำตอบในช่วงนี้อย่างแน่นอน หากคุณทำงานประจำก็ต้องทนไปก่อน จะมีเกณฑ์มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานทั้งความคิดและคำพูด ขอให้หลีกเลี่ยงไว้จะดีกับตัวคุณเอง การเงินจะมีช่องทางในการหาเงินมากกว่า1ทาง แต่ขอให้คุณซื้อเป็นของมีค่าไว้จะดีที่สุด จะได้ไม่มีทางใช้จ่ายออกไป เพราะคุณเป็นนักช้อปปิ้งชั้นยอดคนหนึ่ง ความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบคนรู้ใจมากๆเป็นพิเศษในเดือนนี้ แต่ต้องขอแนะนำไว้ก่อนว่าจะไม่จีรัง ซึ่งเขาคนนี้ไม่ค่อยจะจริงใจเท่าไหร่นัก อย่าไปปักใจ จะผิดหวังได้ คนมีคู่จะเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากกับคนรู้ใจ อาจจะต้องพบกันน้อยลงหรือแยกกันอยู่เพื่อพิจารณาเรื่องราวที่ผ่านมา ในบางรายอาจจะกลับไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ครอบครัวและสุขภาพ ในครอบครัวของคุณในเดือนนี้จะมีเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัว ขอให้ดูแลกันเป็นอย่างดี คุณจะเหนื่อยกับการงานจนลืมดูแลสุขภาพของตนเอง อยากขอแนะนำว่าคุณควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีตลอดเดือนมกราคมนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ